แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่เรื่องหุ่นรูปร่างหน้าตาใดๆเป้ยปานวาดนางร้ายสุดแซ่บคนนี้ก็ให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆเสมอซึ่งปัจจุบันเธออายุ สี่สิบสาม ปีแล้วแต่ยังมีวินัยในการดูแลตัวเองได้อย่างไร้ที่ติควบคู่ไปกับการทำงานในวงการบันเทิงงานธุรกิจส่วนตัวรวมไปถึงบทบาทคุณแม่และคุณภรรยาของป๊อบนิธิล่าสุดเป้ยปานวาดนัดแก๊งเพื่อนสาวนอกวงการไปชิลที่คาเฟ่ดื่มกาแฟกันชิลๆพร้อมแชะภาพโพสต์ใน ไอ จี พี พันเวิร์ดรัวๆงานนี้แฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้แม่เป้ยดูเป็นสาววัยรุ่นมากๆลุคแปลกตาไปอีกแบบไม่เหมือนคนมีลูกเลยสักนิด hip สุดในย่านอารีสวยเกินไปนะวัยรุ่นชอบแม่ลุคนี้มากแวบแรกที่เห็นคิดว่าคุณโฟมดแม่เด็กมากแม่ชุดไหนก็สดใสตลอด hip สุดๆๆไปเลยค่ะแม่ชอบชอบลุคชิลมากไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็สวยทุกชุดเลยแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่เรื่องหุ่นรูปร่างหน้าตาใดๆเป้ยปานวาดนางร้ายสุดแซ่บคนนี้ก็ให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆเสมอซึ่งปัจจุบันเธออายุ สี่สิบสาม ปีแล้วแต่ยังมีวินัยในการดูแลตัวเองได้อย่างไร้ที่ติควบคู่ไปกับการทำงานในวงการบันเทิงงานธุรกิจส่วนตัวรวมไปถึงบทบาทคุณแม่และคุณภรรยาของป๊อบนิธิล่าสุดเป้ยปานวาดนัดแก๊งเพื่อนสาวนอกวงการไปชิลที่คาเฟ่ดื่มกาแฟกันชิลๆพร้อมแชะภาพโพสต์ใน ไอ จี พี พันเวิร์ดรัวๆงานนี้แฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้แม่เป้ยดูเป็นสาววัยรุ่นมากๆลุคแปลกตาไปอีกแบบไม่เหมือนคนมีลูกเลยสักนิด hip สุดในย่านอารีสวยเกินไปนะวัยรุ่นชอบแม่ลุคนี้มากแวบแรกที่เห็นคิดว่าคุณโฟมดแม่เด็กมากแม่ชุดไหนก็สดใสตลอด hip สุดๆๆไปเลยค่ะแม่ชอบชอบลุคชิลมากไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็สวยทุกชุดเลย